ทำคะแนนได้หลายๆ ขอให้ทีมงานน้องพีพีจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป ไปลูกไป
ไฟอยากอ่อนนิดหนึ่งเนาะ อ่อนแฮงไฟ
อ่อนแฮงไฟเนี่ย
บังควัน บังควัน
เอา เบิ่งกันนะครับ ลุ้นกันละ
กับทิศทางดีนะครับ ไหลมาได้มากน้อยส่ำใด นั่นคือชัยชนะ ถ้าไหลข้ามวงงานได้นั่นชนะเลยนะครับ
โอ้ เห็นแต่ควันลิบๆ ลิบๆ เมฆไหลเกิน
เบิ่งนะครับเด้อ เบิ่งกันนะครับ
อ่ะ น้องพีพี